นี่คือรถยนต์ที่ได้รับการกล่าวขาน Mitsubishi Outlander PHEV King of PHEV ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ Mitsubishi Outlander PHEV กันครับ
ตัว Outlander PHEV เราครับมันมีตัว Generator นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือตัว Generator เนี่ยต่อกับตัวเครื่องยนต์เลย นั่นหมายความว่าเมื่อผู้ใช้งานครับใช้งานตัวแบตเตอรี่ในการวิ่งโหมด EV ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเครื่องยนต์ติด Generator ทำงานเนี่ยนะครับผู้ขับก็สามารถจะสั่งกดเพื่อให้ชาร์จกลับแบตเตอรี่กลับขึ้นมาได้ นะครับก็ประมาณ 80-90% แล้วก็สามารถจะหยุดจ่ายชาร์จแบตแล้วก็วิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ ผู้ขับสามารถ control หรือว่า ควบคุมการจ่ายกระแสไฟตรงนี้ได้นะครับซึ่งใช้เวลาประมาณ 50 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ก็จะกลับขึ้นมาประมาณ 80-90% แล้วก็กลับไปวิ่งเป็น EV โหมดได้ ซึ่งจะวิ่งอย่างนี้ได้เลยตลอดเส้นทาง
หลังจากที่เรา กดปุ่ม power on นะครับ เพื่อทำให้ตัวของ กำลังไฟทำงานนะครับ ตอนนี้กำลังไฟเนี่ยที่จ่ายออกไปเนี่ยก็ประมาณ 1,500 วัตต์ครับ สามารถใช้งานแบบปกติได้นะทั่วๆไปประมาณ 5-6 ชั่วโมง ตอนนี้เราได้จ่ายไฟเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียบปลั๊กเพื่อทำอาหารสำหรับการเดินทางครั้งนี้มันเหมือนเป็นโปรแกรมแคมปิ้งง่ายๆครับ นี่เราจะเสียบปลั๊กเพื่อเอากำลังไฟฟ้าจากเครื่องยนต์มาใช้งานตามปกตินะครับ ทำแคมปิ้งหมูกระทะ ก็กำลังไฟฟ้าจ่ายมาอยู่ที่ปลั๊กแล้วครับ ก็เสียบครับ เพื่อเอากำลังไฟฟ้ามาใช้ ตอนนี้สามารถที่จะใช้เตาปิ้งได้แล้วนะครับ เราก็แค่เร่งความร้อนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันครับ ปิดทุกข้อจำกัด King of PHEV ล้านเจ็ดสะเด็ดทุกโจทย์ครับ